สวัสดีครับ พี่น้อง ช่องนครวงศาเสกครับ ช่องบ่าวขอดนครวงศาเสกนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านกลางทุ่งนา บ้านทางหลังบ่าวขอดนี่พี่น้อง พี่น้องแนมเห็นบ่นี่ บ้านราคาหลัง 200,000 นะครับ งบประมาณ 200,000 ปานนั้นก็ยังบ่แล้วอยู่ซะเด้ เดี๋ยวนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ หลายคนที่หลายคนมัก หลายคนที่อยากใช้ชีวิตเรียบง่าย เบิ่งเพื่อเป็นวิทยาทาน หรือว่าเป็นแนวทางชีวิตแบบอีสานบ้านเฮาง่ายๆ พี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านกลางทุ่งนา ก็บ่ถือว่ากลางทุ่งนาดอกพี่น้อง บ้านขอบๆ ทุ่งนา สิพาพี่น้องเบิ่ง ปู๊น ทางหลังบ่าวขอดนี่ล่ะ ไปชมนำกันว่าเป็นจั่งใดแหน่ซะเด้เดี๋ยวนี้ นี่แหละครับพี่น้อง บริเวณบ้านพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งบริเวณบ้านนะครับ ปลูกอยู่ในทุ่งนาเลยก็ว่าได้นะครับ เบิ่งทุ่งนาอันกว้างไกล พูด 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 เบิ่งป่าเขาป่าหญ้า วิถีชีวิตแบบลูกอีสานบ้านเฮา ขออนุญาตบรรยายเป็นภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เว้าไทยบ่คล่อง เว้าไทยบ่ชัด ย้านมันตกลาว เขาเจ้าสิหัวขวัญซะเด้เดี๋ยวนี้ บ้านก็ติดทางอยู่พี่น้องนี่ ติดทางในหมู่บ้าน เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ ติดทางในหมู่บ้านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมในบ้านนำกันพี่น้อง นี่ก็บันไดทางขึ้นพี่น้องนะครับ บันไดทางขึ้น เฮ็ดบ่ทันแล้วเด้นี่นะครับ เฮ็ดบ่ทันแล้ว เนื่องจากว่าบ่าวขอดสิได้เอาดินมาถมอีก แล้วก็สิยับบันไดขึ้นอีกให้มันสูงกว่าเก่า ถ้ามาเบิ่งในบ้านนำกันพี่น้อง เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งรีสอร์ทน้อยรีสอร์ทหนึ่งนี่ล่ะ สิให้พี่น้องไปเบิ่ง บันไดขึ้น เฮ็ดหัวก็แล้ว มื้อเช้านี่ก็ทาสีเพิ่มเติมนิดหน่อย นี่พี่น้อง เฮ็ดยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ยังอีกหลายแนวอยู่ บ่ว่าสิเป็นปูกระเบื้อง หน้าต่างนี่เปิดบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ หน้าต่างนี่เปิดบ่ได้ เนื่องจากว่าเฮ็ดบ้านแอร์ซะนี่ ต้องปูกระเบื้องอีกหลายเติบนะครับ นี่ก็สิเป็นห้องน้ำนี่พี่น้อง นี่ห้องน้ำ นี่ก็สิเป็นห้องน้ำ แต่ว่าก็ยังบ่แล้ว อยู่ในช่วงก่อสร้างอยู่ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำทางข้างบ่ได้ทาสีดอก เนื่องจากว่าสิปูกระเบื้อง ทาแต่ฝ้าแต่อันเพดาน นี่พี่น้อง บัดนี้อยากเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาวิวๆ บัดนี้พี่น้อง นี่ออกมาจิบกาแฟยามมื้อเช้าแม่นบ่ล่ะ ตื่นขึ้นมามากินกาแฟยามมื้อเช้าก็ โอ้ย ทุ่งนาเขียวชอุ่ม แต่ว่าหากน้ำบ่ทันมี มันมีก็กักน้ำไว้ บ่เปล่งไปไฮ่พุ้น ไฮ่พุ้นก็บ่มีน้ำ อยู่ไกลๆ พุ้น ติดป่าพุ้น ก็เลยกักน้ำไว้ทางไฮ่นี่ซะก่อน เพราะสิดำให้มันเป็นป่าเขา บัวกำลังเกิดพี่น้อง บัวน้อยๆ แน่ๆ กำลังเกิด ชีวิตอันเรียบง่ายพี่น้อง ผ่อนคลายพี่น้อง อากาศปลอดโปร่งตั๊ว เห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนา ผู้ลางคนคันเกิดมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ เห็นทุ่งนามาตั้งแต่น้อยๆ อาจสิมีความมักความชอบไปเลยล่ะ อันนี้กล้าพี่น้อง กล้าเข้าในนาในหยัง โอ้ย ช่วงน้ำมากะคักกะใส่เบ็ดพู้นแหล้ว ใส่เบ็ดตกปลาได้สบายพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวขอดเฮ็ดออกมาอีกอยู่ดอกหลังหนึ่งต่อกันมาอยู่นี่ แต่ว่าเฮ็ดบ่แล้ว เงินสิเบิด ห้องน้ำห้องในก็อยู่นี่ล่ะ ท่อส้วมท่อหยังก็สิอยู่นี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เงินเบิดก่อนก็เลยเบรกไว้ซะก่อน ส่วนทางนี้มาก็สิเป็นคอกไก่คอกกาพี่น้อง นี่คอกไก่คอกกา อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ละ ชีวิตบ้านสวนตั๊ว ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ชีวิตบ้านสวน และนี่ทางนี้ก็สิแม่นเลี้ยงกบ แต่เก่ามันมีสองบ่อเด้ แต่ว่าม้างออกบ่อหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นกบเป็นหยัง นี่ให้พี่น้องเบิ่ง ลอยอ่างลางอิงเลงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ความสุขเล็กๆน้อยๆ ลูกอีสานบ้านเฮา พาพี่พาน้องมาเบิ่ง สำหรับผู้ใดอยากได้แบบนี้ แต่ว่าบ่าวขอดมาฮอดฝันแล้วล่ะ มักคักแนวจังซี่ คันยามนอนเว็นบ่าวขอดก็สิมานอนเว็นอยู่นี่ล่ะ ผูกเปลนอนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ลมเย็นสวยๆ อยู่ หน่อไม้ก็เกิดว่าซั่นแล้วเบิ่งแน่ พู้นน่ะ ต้นไผ่ ต้นไผ่อีหยังดอกนี่ แต่ว่าหน่อไม้เกิดว่าซั่น แม่ลาวปลูกไว้ นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตบ้านสวน บ้านสวน บ้านสวน เฮ็ดเป็นบ้านสวนนั่นล่ะ พอดีบ้านบ่าวขอดอยู่อันท้ายหมู่ ติดทุ่งนาเลย ก็ได้มีโอกาสได้เฮ็ดนี่ล่ะ สิได้เปรียบหมู่หม่องนี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง หน่อไม้ก็เต็มว่าซั่น แตกแซงๆอยู่ บุ้ย เขาเจ้ามาเล่นนำมาหา เขาเจ้าก็สิมานอนเปลนอนหยังอยู่นี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่มักบรรยากาศแบบบ้านๆจังซี่ล่ะ ลมเย็นว่าซั่น ซวยๆ ก็มีฮ้อนอยู่ไปลางเทื่อห้ามลมบ่มา ประเภทเรื่องบ้านนี่บ่าวขอดก็คิดไว้แต่ดนแล้วล่ะ อยากมีอยากเฮ็ดจังซี่ซะเด้ เพราะว่าเจ้าของอยู่มาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ เห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาตั้งแต่มื้อเกิดพู้นละ ไปเฮ็ดงานอยู่ไส เห็นทุ่งนาละถืกกลิ่นขี้ดินหอมทวนๆ คือกลิ่นกล้ากลิ่นหยัง ก็เลยอยากเฮ็ดเบิ่ง พอดีมีงบอยู่ 200,000 ก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง ปานนั้นก็ยังบ่พอเด้พี่น้อง ซื้อเสาซื้อหยังของมันแพงเนาะ ซึ่งซื้อเหล็กซื้อสันไทย ซื้อแนวมาแอ้ม อุ้ย คักปานหยัง วิถีชีวิตแบบแนวเรียบง่ายพี่น้อง คันมีเงินหลายๆก็สิเฮ็ดหลายๆอยู่ดอก ก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันเอามาให้เบิ่งอยู่นี่บ่แม่นเอามาอ้างเด้ เอามาเว้าให้ฟัง เกิดมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ก็พ้อโลดเนาะ ใส่เบ็ดใส่ก้างไปนำไฮ่นำนาซะแล้ว บัดนี้อยากมีเฮือนมีซานอยู่กลางทุ่งนาเบิ่งเด้ ข้าวงามกล้างาม ตื่นเช้าขึ้นมาเปิดประตูเปิดหน้าต่างมาก็เห็นกล้าเห็นงาม ก็เลยคิดเฮ็ดเบิ่งซั่นเด้ เห็นฝรั่งเขาเจ้าเฮ็ดดีๆดอก เฮ็ดเทิงต้นไม้ เฮ็ดเทิงหยัง ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ส่ำนี้เขาก็ว่าผีบ้าอยู่เด้ส่ำนี้ เขาเจ้าว่าเฮ็ดเฮือนจั่งใดจั่งบ่ถมที่พะนะ ผู้เฒ่าว่า เอา ข้อยอยากได้จั่งซี้ ข้อยสิถมเฮ็ดหยังเนาะ ความมักคนมันบ่คือกันซะเด้ แต่ส่ำนี้ก็เฮ็ดบ่แล้วอยู่ ขนาดเบิดไป 200,000 แล้ว ค่าเหล็กค่าหยังมันก็แพงไปหน้า โอ้ย มีแต่แนวได้ซื้อคือว่านั่นล่ะ ค่าช่างก็ได้เสียอีก สิมาจ้างเขามื้อละ 300 เขาก็บ่เอา ให้เขามื้อละ 500-600 พู้นแหล้ว เขาจั่งสิมาเฮ็ดให้ คันงานเหมามันก็เหมาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ้านมัน คันเหมาก็คือต้องเฮ็ดให้มันแล้ว แต่ว่านี่เงินบ่ถึง มันเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็เลยจ้างเขาไปรายวัน มื้อละ 500 600 ให้เขา ชีวิตแบบเรียบง่ายพี่น้อง หลายคนก็ใฝ่ฝันเนาะ คันผู้ใดมีไฮ่มีนาก็อยู่ไกลหมู่เท่าใดแฮ่งดีพี่น้อง เงียบสงบดี ฮอดยามข้าวเป็นฮวงว่าซั่น ถ้าเบิ่งโลดไปยังถืกกลิ่นข้าวห่วยๆอยู่ ฝนตกแฮ่งเป็นตาเบิ่งคัก สำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ก็อย่าลืมกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชม อย่าลืมติดตามช่องบ่าวขอดนครวงศาเสกเนี่ยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ